เป้าหมายการศึกษาที่แท้จริงคืออะไร พ่อแม่ควรรู้นะครับ เมื่อโลกใบนี้เปลี่ยนไปแล้ว เด็กส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกา เริ่มเข้าเรียนตั้งแต่วัยเตาะแตะ และใช้เวลาที่โรงเรียนประมาณ 14 ปี 40 สัปดาห์ต่อปี 5 วันต่อสัปดาห์ โดยเฉลี่ย 8 ชั่วโมงต่อวัน รวมเวลาทำการบ้านสิริรวมแล้วราวๆ 22,000 ชั่วโมง นี่ยังไม่นับเวลาที่ใช้ในมหาวิทยาลัยนะครับ เป็นจำนวนเวลาที่พอๆกับระยะเวลาที่ผู้ขับขี่ในสวิตเซอร์แลนด์ใช้บนท้องถนนใน1ปี ชาวสวิตเซอร์แลนด์ช่างอดทนเสียจริง ต้องยอมรับว่ามันเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ยังไม่พูดถึงเวลาที่ใช้ในการเตรียมตัวลูกไปโรงเรียนตอนเช้า ไปส่งและรับกลับจากโรงเรียน ช่วยทำการบ้าน ประชุมผู้ปกครอง เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน และเวลาที่เสียไปกับการจราจรอันแสนสาหัส เราคาดหวังอะไรจากการลงทุนลงแรงมหาศาลขนาดนี้ ทำไมเราถึงต้องการให้ลูกได้รับการศึกษา และคิดว่าลูกเราจะได้รับอะไรจากสิ่งนี้ จากประสบการณ์ของผม ผู้ปกครองส่วนใหญ่ต้องการให้ลูกหลานเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว ได้พัฒนาสิ่งที่สนใจและพรสวรรค์ที่ติดตัวพวกเขามา รวมถึงได้รับทักษะความรู้ที่จำเป็นต่อการเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความคาดหวังที่สมเหตุสมผล พ่อแม่ของพวกเราก็คงคาดหวังคล้ายๆกับตอนที่ส่งพวกเราเข้าโรงเรียน ไม่ว่าความคาดหวังที่มีต่อการศึกษาคืออะไร คุณคิดว่าพวกเขาสมควรได้รับการศึกษาแบบไหน ถ้าคุณคิดว่าการศึกษาแบบเดิมๆที่เน้นวิชาการโดยมีคะแนนสอบเป็นตัววัดผล คือสิ่งที่ดีที่สุด คุณกำลังคิดผิด และในความคิดของผม ผู้กำหนดนโยบายที่กำลังคิดเช่นนั้น ก็กำลังคิดผิดเช่นกัน เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับการศึกษาในปัจจุบัน ก็เพราะเด็กในวันนี้กำลังใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่แตกต่างเหลือเกิน จากโลกที่เราหรือพ่อแม่ของเราเติบโตขึ้นมา เราจะคุยเรื่องนี้ละเอียดขึ้นในเนื้อหาส่วนถัดๆไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสถาบันครอบครัว ปัจจุบันมีเพียง 60% ของเด็กชาวอเมริกันที่เติบโตในครอบครัวที่ประกอบด้วยพ่อแม่แท้ๆที่แต่งงานอยู่ด้วยกัน อีก 40% อยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป บางคนมีแม่หรือพ่อเป็นผู้ปกครองเพียงคนเดียว บ้างอยู่กับปู่ย่าตายาย อีกส่วนหนึ่งมีผู้ปกครองเพศเดียวกัน หรืออยู่ในครอบครัวผสม หรืออื่นๆอีกหลากหลายรูปแบบ แนวโน้มความหลากหลายเช่นนี้เกิดขึ้นในหลายประเทศ และเผื่อว่าผู้อ่านกำลังสงสัยว่า เอ๊ แล้วฉันเป็นผู้ปกครองหรือเปล่า ขออธิบายเพิ่มเติมว่าการเป็นผู้ปกครองหมายถึง การปฏิบัติตามหน้าที่และบทบาท ไม่ใช่เรื่องของเลือดเนื้อเชื้อไข ไม่ว่าลูกของคุณเป็นลูกแท้ๆหรือไม่ ถ้าหน้าที่ของคุณคือการดูแลความเป็นอยู่ของเด็กคนหนึ่ง คุณคือผู้ปกครอง การเปลี่ยนแปลงของเด็กโลกปัจจุบันกำลังเผชิญหน้ากับความกดดันทางสังคมจากวัฒนธรรมสมัยนิยม รวมถึงสังคมออนไลน์ เด็กๆกำลังเผชิญหน้ากับความเครียดและความกังวล ที่เกิดจากแรงกดดันที่โรงเรียน สุขภาพแย่ลง และขาดการเคลื่อนไหวร่างกาย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ จำนวนเด็กเล็กที่ประสบสภาวะโรคอ้วน มีจำนวนพุ่งสูงขึ้นเท่าตัวในรอบ 30 ปีที่ผ่านมา และมีจำนวนมากกว่า วัยรุ่นถึง 4 เท่า การเปลี่ยนแปลงของอาชีพ เทคโนโลยีดิจิทัล สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อตลาดแรงงานแบบเดิม และก่อให้เกิดงานในรูปแบบใหม่ จึงยากมากที่จะคาดเดาว่านักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้จะทำงานอะไร เมื่อพวกเขาจบออกไปในอีก 5 ปี 10 ปี หรือ 15 ปีข้างหน้า ถ้าหากหางานได้นะ การเปลี่ยนแปลงของโลกต้องยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังแผ่ขยาย ไปยังทุกซอกทุกมุมของโลกใบนี้ วัฒนธรรม การเมือง สังคม และสิ่งแวดล้อม กำลังเปลี่ยนไป การจัดการศึกษาจึงต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ ผู้ช่วยเบิกทางให้เด็กๆเจริญเติบโตอย่างงอกงาม ในโลกที่ผันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รัฐบาลส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ และกำลังทำงานอย่างหนักในสภาวะแตกต่างกันไป เพื่อพยายามควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ในขณะเดียวกันการศึกษาก็เป็นประเด็นใหญ่ทางการเมือง ที่ทั้งผู้ปกครองและเด็กต่างตกเป็นเป้าหมายทางการเมือง โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นแล้วการกำหนดเป้าหมายการศึกษาที่แท้จริง เราต้องนำเอาการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ มาคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ ถึงจะได้ระบบการเรียนการศึกษาที่เหมาะสมกับเด็กๆในยุคอนาคตครับ